ตลอด เก้า วันที่ผ่านมานะครับสำหรับบอลทวี สาม ไม้พลาดไป หนึ่ง วันนะครับแล้วก็เข้าไป แปด วันติดๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม้แรกเราก็จะพาไปเที่ยวอันไอพบกับอันฮิลาวนะครับไม้นี้ก็แนะนำไปทีมเยือนได้เลยนะครับเพราะว่าฟอร์มมันคนละเรื่องเลยนะครับเจ้าบ้านต้านทีมเยือนไม่ได้แน่นอนสำหรับไม้แรกไม้ที่สองครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์นะครับพบกับแอตมาดริดไม้นี้ก็แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับถึงแม้เกมแรกจะแพ้มาก็ตามนะครับแต่เกมในบ้านไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่าแอตมาดริดเล่นเยือนไม่ได้เรื่องนะครับถือว่าแย่มากๆฟอร์มคนละลีกด้วยนะครับแนะนำไปดอร์ทมุนด์นะครับส่วนไม้ที่สามเราจะพาไปเที่ยวนู่นเลยนะครับเช้าเลยตีห้านะครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์พบกับโบกอสคุดผลงานดีทั้งคู่นะครับแต่ฟอร์มในบ้านไว้ใจโบคาจูเนียร์ได้เลยนะครับและเกมนี้มาเล่นในบ้านด้วยหลังจากที่ไปเยือนมาสามเกมติดนะครับชนะสองแพ้ไปหนึ่งแนะนำไปทีมโบคาจูเนียร์ได้เลยนะครับมั่นใจว่าชนะแน่นอนนะครับสำหรับไม้ที่สามส่วนใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้แนะนำเลยนะครับที่เดิมใต้โปรไฟล์หรือที่ใต้คอมเมนต์ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ